สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวกันนะครับ ตัวแรกก็คือเจ้าวัว cow วัว สีส้ม ไป let's go อืม น่ารักไหม ตัวต่อไป dinosaur Jurassic World อืม ตัวต่อไป buffalo elephant ช้าง horse ม้า โอเค bye bye ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับ